สสวนะคะสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมก็มีส่วนในการช่วยผลักดันโครงการ BORN STRONG นี้โดยการให้งบประมาณสนับสนุนนะคะให้กับผู้ประกอบการแล้วก็ได้หน่วยงานร่วมอย่างมศวนะคะมาช่วย พัฒนาผลิตภัณฑ์แล้วก็ยกระดับผู้ประกอบการในด้านของอัญมณีและเครื่องประดับนะคะทำให้ผู้ประกอบการเนี่ยมีโอกาสมากขึ้นแล้วก็ได้โชว์ศักยภาพของตัวเองมากขึ้นนะคะในรูปแบบต่างๆกันนะคะแล้วแต่ความสามารถที่โดดเด่นของแต่ละด้านของผู้ประกอบการค่ะซึ่งในงานทั้งหมดเนี่ยมีเราได้คัดเลือกผู้ประกอบการชั้นนำแล้วก็มีฝีมือระดับแนวหน้ามานะคะโดยร่วมมือกับทางมศวก็ประมาณ10เจ้าด้วยกันนะคะเดี๋ยวจะเห็นได้จากเว็บไซต์ในการประมูลนะคะจะเห็นว่าดีไซน์เนี่ยจะแบบแปลกๆแล้วก็สวยงามไม่เหมือนใครนะคะ
โครงการจะเกิดขึ้นไม่ได้นะคะถ้าเราไม่ได้รับการสนับสนุนจากสสวนะคะคือทางมศวเนี่ยก็มีเครือข่ายที่เข้มแข็งนะคะก็จากผู้ประกอบการทุกภาคส่วนนะคะแล้วก็มีทางตัวของบุคลากรในอุตสาหกรรมที่มีการพัฒนามาอย่างยาวนานกว่า 30 ปีนะคะในหลักสูตรที่เราดำเนินการมานี้นะคะความสำเร็จเนี่ยมาจากความร่วมมือร่วมใจของบุคลากรในอุตสาหกรรมนะคะมีทั้ง OEM นะคะในช่วงยุคโควิดเนี่ย OEM ก็หลายท่านก็ปิดตัวลงนะคะหลายท่านก็พักว่างงานนะคะก็เราเชิญชวนผู้ประกอบการในช่วงนี้นะคะมา up skill re skill นะคะแล้วก็เพิ่มเติม skill กันมากขึ้นนะคะก็ทำให้ระหว่างช่วงที่ยุคโควิดเนี่ยเราก็เตรียมตัวแล้วก็พอช่วงที่ผ่อนคลายมากขึ้นเนี่ยก็เป็นช่วงที่เรา ส่งเสริมแล้วก็ทางด้านการตลาดให้เขานะคะแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยเรายังมีความสำเร็จอีกด้านหนึ่งก็คือรายได้ของโครงการเนี่ยเรานำไปบริจาคให้กับสังคมด้วยค่ะ เราคาดหวังที่จะเปลี่ยนลุคของจิวเวลรี่ในรูปแบบใหม่นะคะก็จะเป็นจิวเวลรี่เพื่อสังคมนะคะหรือการนำเสนอนวัตกรรมจิวเวลรี่แบบใหม่นะคะเป็นนวัตกรรมจิวเวลรี่เพื่อ สิ่งใหม่ๆนะอย่างเช่นฟังก์ชันจิวเวลรี่นะคะหรือตัวในอนาคตเนี่ยอาจจะเป็นไปได้ว่ามีผู้ประกอบการรวมตัวกันทำเป็น smart jewelry นะคะเพื่อตอบโจทย์
ค่ะก็มีโอกาสได้มาชมก็มีจิวเวลรี่เยอะมากเลยก็ดูก็น่าสนใจมากนะคะ จริงๆนะก็อยากจะเชิญชวนผู้ที่ต้องการจะซื้อสินค้า ต้องการจะซื้อจิวเวลรี่เครื่องประดับทั้งหลายนะคะ สามารถมาเยี่ยมชมได้ที่นี่ที่งาน BORN STRONG นี่นะคะ ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 1 กันยายนนี้ค่ะ ที่สยามพารากอนเนี่ยค่ะ